มันเก็บ
เสียงอะไรไม่รู้อะ
ยาไปหมดเลย เอ้ากด Q เพื่อใช้วอล
กล้วยกล้วยกล้วยหนึ่งสอง
กล้วยกล้วยกล้วยหนึ่งสอง
เออได้ยินว่ะ <laughs> เออโคตรเจ๋ง ไอชินเก็บยาไปไม่หมดฮัลโหลฮัลโหล
กล้วยกล้วยหนึ่งสองเข้าไปเองเลย
กล้วยกล้วยหนึ่งสองเข้าไปเองเลย
อาหารอิ่มท้องหรือยังมันเหลืออยู่กล่องหนึ่ง
ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอก
อย่ามาเปิดหานี่อ่ะปิดเถอะ
อย่ามาเปิดหานี่อ่ะปิดเถอะ
กูปิดแล้ว <laughs> ยังไม่ปิด ไปอ่ะถอยถอย
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อ่ะเอาของ ใช้ครับผม กล่องไม่ใช่นี่เหรอวะ กด L เพื่อใช้ไฟแช็ก โอเค เอ้ากล่องมีแค่นี้เองเหรอ กูเล่นไม่เห็นกล่องน้อยขนาดนี้ เก็บทุกอย่าง
โอ้ศพมันทำอะไรได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ดิเอาหัวมันมาก็ได้ เอามากินก็ยังได้
หาทำ
อีอูมามิ
เปิดไฟยังไงวะ
กด L ไปตามมาตามมา เอ้ยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
Holy fucking T
เฮ้ยมีกวาง ขอโทษนะ
เราชอบอยากเล่น Son of the Forest เลยวะ
โอเคกูได้กวางมาตัวหนึ่ง มันมีอาหารแล้ว ไอ้ชิบหายแล้วชิน
อะไรวะ
คนป่า เก็บฟันมา ฟันมึงอยู่ไหนเอาฟันมา ตัดหัวได้นะแต่อย่าทำอย่าทำ
เรียบร้อย
ตัดหัวได้แต่อย่าทำ
ทำไม
ทำในไลฟ์กูบอกเลยครับบินแน่นอนอ่ะ ไป
เฮ้ย What the fuck มาดิเลย
ที่ไหนวะ
โอ้
อ้าว
เอาหนีไปละ
หลงทาง มึงอยู่ไหนวะ
อุ้ยตรงนี้มีสองตัว
กูไม่เห็นมึงว่ะ อ๋ออยู่นู่น เอ๊ะมันกระโดดปลูกข้ามต้นไม้ โอ้โห แจ็คพอตอีกแล้ว
เจออะไรก่อน
มึงเห็นไหมข้างล่างเป็นอะไร มึงฟันอย่างเดียวมึงไม่ดูเลยข้างล่างมันเป็นอะไร
เห็นอยู่แต่มันคืออะไรล่ะ
น่าจะ อุกกาบาตดาวตก เก็บฟันมันมาด้วย เอ้ยมีน้ำ กินน้ำแป๊บ กินไงวะ กินไม่ได้เลย สงสัยไม่สะอาด How to get down
ไม่รู้ว่าเดินอ้อมไปดีกว่าหน้าข้างหน้าน่าจะเป็นที่โล่งอยู่
อย่าอะไรดีกว่า
หากินน้ำดีกว่า เดี๋ยว แก้หมดค่อยกินแล้ว
มีน้ำไหมล่ะในกระเป๋า
นี้เต็มเลย
เออกูมี3กระป๋องไอชินบอกมีเต็มเลย
ประมาณ
เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊ตุ้ย
ลุง ลุงตุ๊ ไปไหนอะลุง
เฮ้ยตรงนี้ เออเพื่อน
นะ ว้าวไม่ใช่ที่ของเรา
แต่มีเต็นท์ว่ะ
ไป
เฮ้ย เต็นท์เยอะจังวะ
ทุบเต็นท์ดูดิเผื่อมีอะไรเอ้ยมานอนได้วะ โอเค พักได้นะแถวนี้
โอ้โหศพคนเต็มเลย what the fuck
น่าพักไหมล่ะ
เต็มชายหาดเลย
อะไรอะ
ว่าจะเลิกอยู่แถวนี้ไม่เอาละ
ทำไมอะ
เป็นที่อยู่กันป่ะ
ว่ามันที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราอะ เฮ้ย ส่งติง ส่งติง
น่าจะปีนต้นไม้ว่ะที่เหลือ
ไปไปไป นก ไว้นก หัวฟ้าไป เฮ้ย
ตกใจหมดไอ้เอ้ย
เจอเอเลี่ยนมา ฝนตกว่ะ
ตรงนี้ว่ะใช้ได้เลย ไอ้ภูเขาสูงๆตรงนู้นอ่ะเห็นไหม หรือว่าเอาตรงนี้ดิมุมสวยนะ
มึงพูดว่าไงนะ
ตรงนี้มุมมันสวย
มึงมาเอาชีวิตรอดมึงเน้นมุมสวย
มากันเยอะเลยนะพี่
เอา ไปก็ไม่บอก
เราป่าเถื่อนกับพวกป่าคนป่าดีกว่า
ไปยุ่งกับมัน หาที่ที่มันมีน้ำให้กินแล้วกัน จะมืดแล้วยังไม่ได้ที่หลับกับฐานเลย น้ำก็หิวโอ้ย เอ๊ะกระเป๋า
รอเตอร์เอ้ยรอเตอร์บอกเลยว่าจะลงอยู่ไหน
มีกระเป๋ามีกระเป๋า อ่ะ
จะอยู่ไหนก่อน
ที่ที่มีน้ำ ต้นไม้ใบหญ้า
<coughs> โอ้กระบอกเต็มเลย
ได้เช่น
ประแจ โอ้ไดนาไมต์
ได้ทำไม เอ้า เรียนเบสบอลนกเหรอ
โอ้ไดนาไมต์อีก
เอ้ยได้เสื้อผ้านี่เช่นคนขายอ้อย
ธนู
เช่น คนขายอ้อย
ไดนาไมต์ What the fuck มีแต่ระเบิดว่ะแถวนี้
เก็บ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  เก็บไปเถอะได้ใช้แน่นอน
อ่ะ เตยเก็บไว้
กูก็ไม่รู้หรอกว่าใช้กับอะไรแต่น่าจะได้ใช้
ไม่เก็บ
มืดแล้ว
มุมไหนเลือกเอา
อ่ะตรงนี้ก็ได้นี่ นี่แหละ
สวยเนาะ
โอ้โห มีเต็นท์ให้ด้วยอ่ะ
เออตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
เน้นสวยก่อนตอนนี้ กด B ขึ้นมา
ของฟรี
มึงจะเอาเงินใส่ก็ได้หรือจะเอาใบไม้ใส่ก็ได้ กูมีเนื้ออยู่
<laughs> เนื้อไหนวะ
เนื้อกวางเนื้อกวางกูไปฟาร์มมา ตัดต้นไม้ดีกว่า
อันนี้ละกัน ต้องวางหันจากกองไฟก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะ ไม่ดิ
เนื้อสุกยัง
เออดูไม่เป็นวะ
ถ้ามันกด E ได้ก็ E แต่ว่ามันเก็บไม่ได้นะมันกินอย่างเดียว
ต้องการหินอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าอัน
ต้นไม้กำลังจะล้ม มาทางเรา
เนี่ย
เอ้ยกินได้แล้วกินได้แล้วกินกินกิน เช่นกินกินกิน
ไหนวะ ยำยำยำ
เสียงอะไรวะ
ยำยำยำ
มึงได้ยินไหม
อะไรอะ
เสียงอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีถ้ำตรงนี้เหรอ
เอ้า เอ้า ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ได้ไง
เออ เสียงมันโหยหวนจังวะ
เสียงอะไรวะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยินนะ
กูหลอน
มันมืดจนหลอนแล้วอะเตย
มันนอนเต็นท์เดียวกันได้ปะ กูถามจริงมึงไม่ได้ยินจริงดิ
ไม่ได้ยินอะไรนะ
ใส่หูฟังไหมเนี่ย
ใส่อยู่
โอ้ยไปนอนดีกว่าไป มองไม่เห็น
เตยเริ่มหลอนแล้ว
นี่ชินดูนี่ชิน
อืม
อุกอุก อุกอุก
ทำไงวะ
เอาผ้าครับกับไม้ แล้วเราจะได้เป็นผ้าพันไม้แต่ว่ามันจะได้คบเพลิงแบบกากๆไฟมันอยู่แป๊บเดียว
ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนวะ
ไปนอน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 
เตยได้ยินอะไรแปลกๆสินะ
ขอกิ่งไม้ก่อน โอ้แถวนี้ไม่มีกิ่งไม้เลยวะ เอ้ยลุง พอรักจึงหยอดครับลุงคิดถึง เฮ้ย ไปไหน ไอชินดดด้วย ครบสิ่งมีชีวิตใหม่
หายตัว
ไปครบแล้ว เฮ้ยสัตว์ชินไม่ใช่ลุงปู่ไอ้สัตว์
ตายอยู่
Hello.
เฮ้ยชิน
อะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้พี่เคพี่เค
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ลุง เหี้ยกูเลยคิดว่าลุงตู่ เอาสัตว์
เออพี่เคพี่เคใจเย็นครับ
มากัดกู
ก็ว่าเยอะไว้เต้ยเสียงแปลกๆก็คืน
ไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่เสียงนี้ เฮ้ย
ในเพื่อนได้บางอย่างมาด้วย โอ้ย เฮ้ย
เอ้ยมึงคาบหนังสติ๊กได้ไหม เอากัดกูอีกสัตว์จะตายแล้ว เอ้าเต่า เฮ้ย
เออ
เราจะเป็นต้องฆ่าเต่าอ่ะ
ย่า
มึงฆ่าจระเข้ได้เหรอ
อย่า
เออดีดีดี เก็บเนื้อไว้
เอาเต้ยเอาเนื้อไปย่างหน่อย
เอ้ากระดองเต่าทุบไม่ตายเลย ตายยัง ตายยัง
ตายแล้ว โหบ้านเกือบพัง
ตายเถอะเต่า เดี๋ยวกู
ย่างเนื้อก่อนพี่ผมจะกินแล้ว
คาบขวานก่อน มึงก็ไปจุดไฟดิ ผ้ากับผ้าได้เชือก อ่ะ เอาเชือกมา คาบกับหิน นี่ได้ค้อน เอ้ย เนื้อจระเข้มันก็ไม่เก็บ
ก็ให้มันเก็บไง
เอ้ยเจนเดี๋ยวกูสร้างอะไรให้ดู
อะไรวะ
นี่ โอ้
เพื่อ
เปลืองไม้ไป3ท่อน ไปจุดไฟทำอาหารครับ เตะหัวระเบิด คนละชิ้นพอ ต้องเยอะ ไหนน้ำกินได้
ตามมาตามมา
กูจะตายตอนนี้กูต้องการดอกไม้
นี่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  อ้าวเฮ้ยมีตัวอะไรตรงนี้ด้วย
เฮ้ย กูจะตายดิ เอ้าโอ้ยเชี่ยเอาตีนไปเตะเอ้าแม่งข้างหลังเชี่ย
อะไรอีก
หลังเข้า
ตัวอะไร
อีกตัว เดี๋ยววะ เดี๋ยว กูจะกินน้ำ ไปไกลเลย เออมันออกมาใส่มาหากูแล้ว เลือดกูไม่มีชิ้น
จัดการเองมา
โอ้ Alligator Slayer วะ เอาเลยเพื่อน
อยู่ไหนก่อนเถอะ
เอา
ไหน
ไม่ยังเห็นอยู่เลย กินข้าวกินข้าว
ยา
โอ้ไม่
โอ้โหดำเมี่ยม
ไม่ กูขอโทษ เอาเนื้อหมดได้เหรอ ก็มีอยู่นี่หว่า
หมดแล้ว ยัง
ไอ้ยามีอยู่ อ่ะเฝ้าดีๆเฝ้าดีๆ กูได้เนื้อเพิ่มอีกแล้ว
บ้านจะพังแล้วพี่
ไม่พังไม่พัง
สุกแล้ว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 
มือค่อยๆกินก็ได้เพื่อน
กินแบบร้อน
กินแบบร้อนๆ ชี้ที่เก็บเนื้อหน่อยไป ครับของเลย
เรียบร้อย ลึกชิบหาย เฮ้ยหัวใจเต็มไปหมดเลย
ไหน กินได้ปะ
<laughs> เออก็ลองดูเพื่อนมันจะแซ่บอยู่
เอ้ยอยากกินอ่ะ
<coughs> ลงมาหากิ่งไม้ด้านล่างนี่ว่าต้องฟักจัง
มีเชือก อันนี้เป็นทางลงเราต้องทำ
เก็บไว้ก่อน
ทางลง ซึ่งเราลงไม่ได้ตอนนี้
เอ้ยตอนนี้ไม่จุดไฟใครใครวะ โอ้โหเป็นรูปหัวกะโหลกวะ เพิ่งจุดใหม่ๆเลยมั้งเนี่ย
เนี่ย
เราเลือก ตั้งบ้านถูกที่มากทางลง
จะลงไปต้องทำไงวะ มาร์กไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมายังไม่มีแมปด้วยซ้ำ
ต้องตั้งที่อยู่บ้านใหม่วะแถวนี้ไม่น่าได้
ไม่ได้ไม่ได้ ระหว่างรอ อ่ะมาร์กไว้นะตรงนี้คือทางลง มืด
โอเคเอาไป ต้องย้ายของเหรอไม่ต้องก็ได้มั้งค่อยไปหาใหม่
เช่นหยิบเนื้อไปหน่อยหยิบ เนื้อไปนะโอเคได้แต่หัวเต่า ไป
ไปไม่ต้องย้ายของอะไรหรอกไปไว้นี่แหละ
มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
กลับไปนอนก่อนก็ได้นะจะว่าไป
กลับไปเหรอเรามาไกลแล้วนะ
งั้นก็จุดไฟก็ได้ตรง
สร้างใหม่เลยไหม นี่ ทักษะการเอาตัวรอดที่ดีนะครับ เวลาสร้างกองไฟเนี่ย เราต้องสร้างตรงนี้ไว้
ได้
เชื่อกู ปลอดภัยเนี่ยฝนก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ย่างเนื้อเลยไหม
เอาเลย จะพึ่งดีกว่ามั้ย
โอ้มึงไม่สร้างอะไรเล็กก่อนวะ อันนี้มันถาวร
เราไม่มีไงอันเล็ก
เล็กๆมี เฮ้ย
ๆโอ้
เฮ้ยหมู
ใช่แล้ววะโอ้ย ของอร่อย
ฮิปโป ฮิปโปฮิปโปฮิปโป มึงควรสร้างเต็นท์เล็กๆเว้ยไม่ใช่เต็นท์นี้ มันเปลืองไม้
ช่างมัน
ขอหมูป่าก่อน เอ้ยเราย่างเนื้อมาไม่ใช่เหรอ
ก็มันไหม้ไงบอกอยู่
โอ้โห เรียนเฮ้ย ได้
อะไรวะ
มันเอากูแล้ว สองตัวว่ะกูโดนลุม ประเด็นคือกูตายเพราะอะไรรู้ไหม
คิดว่า เก๋า หรอ
กูตายเพราะอะไรรู้ไหมกูรู้ไหม
อะไร
เล่นเหยียบไฟ
โอ้ เตยเอ้ย
โอ้ยเหยียบไฟอีกแล้ว เอ้าตายอีกแล้ว
เฮ้ย เป็นกิ่งไม้ยังที่
ไม่เห็นเลย
ฝนตกแรงขึ้นนะเพื่อน
เติมเชื้อเพลิงไหม วันนี้เสียงใครร้องไหม
เฮ้ยใครตะโกนวะ ได้ยิน
เออกูไม่ร้องละ
เห็นแล้วมาจากไกลๆมาจากบอส
บอส บอสไหนวะ
ที่หายเรื่องยิ่งน้อยอยู่โหมาเป็นฝูงเลยว่ะเพื่อน
อ่ะแล้วก็รีบนอนดิ เอ้ยทำไมมีไฟด้วยวะ
มาเลงเขาอยู่อะ
เอ้ยนอนได้แล้ว
มันวิ่งมาแล้ว จะกลับอู้จะตายเตย
ทำไมมันมีไฟ
มาสแปมสู้สแปมได้เหรอ
ทำไมมี ไฟ บอกกูที ทำไมมีไฟ
สู้สแปม
ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อยขอไฟขอไฟหน่อย
ได้ เหรอ
ขอไฟหน่อย
จะ สู้สแปมได้เหรอ สแปมนะเฮ้ยอันนี้สแปม
ขอไฟหน่อย
โอ้ยได้ขวานมาวะโอเคนอน
ไปนอน <laughs> ตื่นเช้ามาแกลกแกลก <laughs>
โอ้
เฮ้ยมันมีไฟวะ ทำไงวะ อุกะอุกะ
รู้แค่ว่าได้ของดีมา
ได้แหละ อาวุธ ไป ได้มื้อเที่ยงแล้ว
ไปไหน
อ้าวนี่ไงกิ่งไม้
เพิ่งเกิด ไม่เราต้องตรงไปฝั่งไหน เราจะมีหนึ่งสองข้างบนอีกสามต้นพอดี
เฮ้ย ชิ กูเจอหมู่บ้านว่ะ
ไหน แวะเหรอ
แปะแปะ เฮ้ยมีของว่ะ อวยลุงไม่อยากกวนลุงนะเอ้ยชินมีเสื้อผ้าป่ะชิน เสื้อผ้า
นะ <laughs>
นี่ เอ้ย ไม่สวยเลย
ต่อฟ้า
อ้าว ต้องอาบน้ำวะ ต้องอาบน้ำวะ เพื่อน มีเห็ดใต้น้ำด้วยเฮ้ย โคตรจิ๋วเอากินแล้วเป็นพิษด้วยเอาครับ กินเห็ดมุสวะ
โอ้ย พี่เค
ไหนอะ
อ้าวเดินผ่านพี่เคไปอย่างนั้นเลยเหรอ
กูไม่เห็นด้วยซ้ำ ไหนวะ เก็บมาเยอะๆ
เห็นอะไรในน้ำป่ะโอ้โหกล่องโอ้โหเต็มน้ำเลยเพื่อน
เหรออุ้ยดีจังเหมือนไงวะ ดันขึ้นเหรอ
เออใช่แต่ต้องไปเปิดข้างบนให้มันครบก่อน
กูดันมาทีละสองกล่อง ของจริง เฮ้ยเปิดได้ด้วย โอ้จุดฟาร์มเลยเนี่ย
อ้าวกล่องหาย
พี่ไปไหน ตาย กูก็ฆ่าได้เหมือนกันนะว่าจระเข้
แถวนี้ก็ใช้ได้นะแต่มันเป็นไม่ใช่บ้านเราอะดิ
บ้านใครก็ไม่รู้ นั่นพูดถึงก็มาแล้วได้ยินเสียง
อ๋อมีตัวเดียว
อ๋อ
แต่มันน่าจะเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าโดนเคยึด
อย่ามายุ่งนะ ไม่อยากยุ่ง ไปเอาของข้างล่างกัน
นะ เดี๋ยวเวลาเก็บของข้างล่างขึ้นไปเขียนยากจังวะ
หน่วยซิล หน่วยซิล กูไม่ช่ำเว้ยนี่ดูกู
โอ้โห
นี่เลื่อนไป ละใบสองใบ โอ้ยติดไม้อีก อัน ความพยายาม สัมฤทธิ์ผล ไม่มีปลาด้วยวะเอาหนังสติ๊กยิงปลาได้ไหม ไป เกิดอะไรวะเนี่ย
เลือกที่อยู่เลยพี่ผมจะอ้วกแล้วเล่นเกม first person
อยู่นี่ไหมล่ะ
โอ้ยพี่เคว้า ว้า
ประเด็นคือกูลงไง
แล้วที่อยู่อาศัยดีๆพี่ แถวนี้มันดีจริงแต่ข้อเสียก็นั่นแหละ
โอ้โหไอ้กูได้ชินเดินไปคือแบบคือมันโล่งเหี่ยววะ
เออเพื่อนเขาขอออกเกมมานี่ก่อน
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหว
โอเค
เออ ออกไงวะ
ยากอะไรวะ Ultimate FC เดี๋ยว save เกียวก่อนไหม ชิปละ
โอ้ไม่ไหวจะอ้วก เล่นเกม first person
เชีย บ๊ายบาย